ฟ้างามยามต้องแสงเย็นสาดส่อง ระฆังทองระฆังใจใสประสาน สั่นกายสั่นใจ สั่นร้าวคลายกังวาน เสียงขับขานเสียงขับส่อง ส่องธรรมกาย นึกยิ่งใสตรึกยิ่งสว่างประคองเย็น เห็นแล้วเห็น เห็นดวงธรรมสว่างไสว ความปีติเกิดขึ้นเบิกบานในดวงใจ ใสช่างใสหยุดไหนหยุดนิ่ง ดิ่งกลาง ฟ้างามยามต้องแสงเย็นสาดส่อง ระฆังทองระฆังใจใสประสาน สั่นใจสั่นกาย สั่นร้าวคลายกังวาน เสียงขับขานเสียงขับส่อง ส่องธรรมกาย นึกยิ่งใสตรึกยิ่งสว่างประคองเย็น เห็นแล้วเห็น เห็นดวงธรรมสว่างไสว ความปีติเกิดขึ้นเบิกบานในดวงใจ ใสช่างใสหยุดไหนหยุดนิ่ง ดิ่งกลาง